ส่วนกรณีเรือของกลางน้ำมันเถื่อนหายไปเนี่ยนะคะสัปดาห์นี้ยังไม่มีการออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มเติมนะคะตำรวจอยู่ระหว่างแกะรอยสืบสวนสอบสวนค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางออกมายืนยันนะคะข้อความสนทนาทางแอปพลิเคชัน ไลน์ กรณีเรือน้ำมันเถื่อนที่หลุดออกมาเป็นแชทจริงนะคะและหนึ่งในนั้นเป็นตำรวจน้ำที่เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับตัวเองด้วยค่ะขณะที่ลูกเรือทั้งแปดคนถูกนำตัวไปฝากขังยังไม่มีการเปิดเผยถึงผู้บงการค่ะ พนักงานสอบสวนกองปราบปรามควบคุมตัวลูกเรือแปดคนผู้ต้องหาในคดีขโมยเรือน้ำมันเถื่อนสามลำนำตัวไปฝากขังต่อศาลอาญารัชดาภิเษกค่ะ ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปขึ้นรถเพื่อที่จะนำไปฝากขังต่อศาลทางผู้สื่อข่าวเนี่ยค่ะก็พยายามสอบถามว่าใครเป็นคนบงการแต่ว่าผู้ต้องหาทั้งหมดกลับปฏิเสธไม่มีใครตอบคำถามนะคะ ขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเปิดเผยนะคะว่าข้อความสนทนาทางแอปพลิเคชัน ไลน์ กรณีเรือน้ำมันเถื่อนที่หลุดออกมาเป็นแชทจริงเป็นการพูดคุยของตำรวจหกนายหนึ่งในนั้นเป็นตำรวจน้ำก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับตนเองค่ะนอกจากนี้ยังมีระดับรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางสองนายรองผู้บังคับการสังกัดกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางสองนายและระดับผู้กำกับอีกหนึ่งนายค่ะ
ผมผมตรวจสอบมันเนี่ยมันก็คือเพื่อนรุ่นเดียวกันแต่เป็นทหารเรือ รุ่นเดียวกับผม แต่ผมก็ต้องบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับผม เพราะว่าผมเป็นหน่วยเข้ามาตรวจสอบและแก้ปัญหาเรื่องนี้ อะไรที่มันเป็นปัญหาเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับอะไรที่มันเป็นปัญหาเรื่องมันเกิดเหตุที่มาเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ย ผมบอกแล้วว่าผมไม่เอาตัวผมเข้าไปยุ่ง เพราะว่าแค่เข้าไปยุ่งแค่ เขาก่อนเข้าไปยุ่งแค่ทางหลวง วันนี้เข้ามายุ่งแค่ตำรวจน้ำผมว่าตอนนี้ผมโดนแมงกะพรุนหรือน้ำเนิ้มกัดแทบเจ็บอยู่แล้วผมไปทำงานเรื่องอื่นผมยัง ว่าไม่มีเสียงกลด่านะครับแต่ต้องบอกว่าในเมื่อเราได้รับมอบหมายผู้บัญชาผมเป็นตำรวจอาชีพ แล้วเพื่อนผมก็เป็นตำรวจอาชีพนะครับอเนกนะครับก็สนิทกันมากก็ผมก็ต้องทำอะไรที่มันเป็นข้อเท็จจริงตามท่านผู้การสอบสวนกลาง ที่ให้นโยบายมานะครับไม่มีผิดไม่มีเพี้ยวเพราะว่าผู้การสอบสวนกลางเนี่ยเน้นย้ำกับผมมาเพราะฉะนั้นถ้าท่านเชื่อถือตำรวจสอบสวนกลางเราก็ จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
ท่านก็ทำหลายเรื่องจริงๆนะคะเรือน้ำมันเถื่อนแล้วก็เมื่อสักครู่ก็คือที่ดินสปก.ด้วยนะคะ
ครับ ใช่
ทางด้านพลตำรวจตรีพุทธิพงษ์นุชนาถผู้บังคับการตำรวจน้ำก็เปิดเผยกรณีเรือของกลางหายนะคะบอกว่าขณะนี้มีตำรวจน้ำสามนายมีความบกพร่องทำให้ราชการเสียหายอย่างรุนแรงส่วนเรื่องโพยสวยที่จ่ายเงินให้กับสิบหน่วยงานหนึ่งในนั้นเนี่ยจ่ายให้กับผู้บังคับการตำรวจน้ำหนึ่งล้านบาทซึ่งก็เป็นเอกสารเก่าเคยยึดยึดมาได้ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบห้า ส่วนจะจริงหรือไม่ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดนะคะ เพราะว่าเป็นหน่วยงานของตัวเอง แต่ยินดีที่จะเปิดทางให้หน่วยงานอื่นเข้ามาตรวจสอบค่ะ
เห็นไอเอกสารตัวนี้นะครับจะตามแชทที่หลุดมาเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับอันที่สองก็คือว่าเท่าที่สืบสวนหรือว่าเท่าที่สอบถามหรือทราบมาเนี่ยเอกสารตัวนี้เนี่ยเป็นเอกสารที่จับได้ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อสมัยก่อนนะครับก็คงไม่ไประบุแล้วก็อันเนี้ยไม่ทราบจริงๆ
ขณะที่พันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการปราบปรามเปิดเผยนะคะว่าคดีนี้เนี่ยแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกัน คดีแรกก็คือเรือน้ำมันเถื่อนอยู่ในความรับผิดชอบของกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือว่าปอสแล้วก็อัยการสูงสุด เนื่องจากเป็นคดีนอกราชอาณาจักร ซึ่งกองบังคับการปราบปรามมีหน้าที่สืบสวนแล้วก็สนับสนุนให้กับปอสค่ะส่วนอีกคดีเป็นคดีที่สองเนี่ยค่ะเกี่ยวกับเรื่องของเรือของกลางที่หายไป กองบังคับการปราบปรามเป็นผู้ดูแลและอยู่ระหว่างการขยายผลถึงผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด จากนั้นก็จะรวบรวมพยานหลักฐานยื่นต่อศาลให้ออกหมายจับ เบื้องต้นค่ะมีประมาณ สามถึงสี่ คนด้วยกันนะคะ